วัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคนเมื่อนี้จุลาคำว่ามืดแล้ว ใหญ่หนองขึ้นสิบเจ็ด สี่สิบกว่าๆละ สวัสดีจ้าขอบคุณ อำเภอลอกจัดมึงได้ก็เอามึงนั่นรถใหญ่นองนะสบายสบายจ้า ไม่ได้ยุ่งยากอะไร นี่ก็เอาจักสามสิบนาทีก็เอาลก เป้าไปนอนแล้วก็ที่ไปตอบคอมเมนต์เพื่อนกัน เพราะว่าหัวใจตั้งพอได้หัวดวงเพราะ ขอบคุณหลายๆความมากความเยอะความน้อย ก็มีคน ลำบากลำบุญบทสุอันสุยางขันว่านั่นยักเบิง เบิงก็เข้ามาเบิง สำหรับเพี้ยนบ่มาเมื่อนี้ก็แวะชมย้อนหลังให้ได้เด้อ แวะเข้าชมสกอน ตกก็มาตกหยามเมื่อเช้าเอา ยานน้ำออกแล้วก็ยานป่าช่วงนี้นะ เมื่อคืนนี้บ่แม่นยายหนองนับบ่แม่นสิบยี่สิบพุ่นเอาคลิปยายหนองนับด้วยว่าจะว่าลักเฮ็ดได้หลายปานนั้น เพราะว่าลงแตะเช้า เมื่อเช้านี้บ่ลงเช้าตอนได้หกโมงเช้า ก็เลยถ่ายแต่น้ำปลาน้ำดงบ่ค่อยได้เอาน้าเอากองไปได้ ก็เลยเสียอาศัยไลฟ์สด ความมากความเยอะความน้อย ก็มีคน ลำบากลำบุญบทสุอันสุยางขันว่าน้ำนี่แหละ วันนี้ใหญ่หนองก็ขึ้นไล่คำ กว่าเสมอไอได้เห็นหน้าเห็นตา เห็นหน้าเห็นตาจ้า ปลาหึงเบิ่งไป ขอบคุณ เข้ามาหนึ่งคนแล้วเราต้องมี คอนเทนต์ ให้เพี้ยนเพี้ยนได้สมได้เบิง หึงสิมวนบ่มวนกาหึงสิ ขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณ เอ ไอ ที่ ซอยผักซอยดันเพี้ยน สู้ๆกันไป สู้ๆกันไปทุกคนจ้า กำลังใจให้ทุกคนทุกคนเด้อเพี้ยนเพี้ยนเห็นก็ต้องเห็นสักวันจ้า สวัสดีจ้าคุณวิชัยห้องหลับห้องดียังเกิดเพื่อนหรอก
ลืมโทรศัพท์
ห้องไลฟ์ก็ได้อย่าปาเปิดเถอะลิ เออ สำหรับใครที่เข้ามารับชม ซอยสนับสนุนทางดาวทางเรียนก็ได้ เดี๋ยวหลายวันจะหายากจ้า <coughs> เมื่อนี้ใหญ่นงก็สู่ช่องสวนแม่นงนาฏ บ้านสวนลุ่มลื่น ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนทุกนามเด้อ ยายนงบ้านได้กินข้าวแหลงเฮียทำทุกวันทุกวัน แม่นใช่ไหมกะพักจักหน่อยกะมาเฮ็ดใหญ่นงนะ ขอบคุณจ้า ที่แวะเข้ามารับชม และให้กำลังใจยายนง ก็เลยถ่ายแต่น้ำปลาน้ำดงบ่ค่อยได้เอาน้าเอากองไปได้ ก็เลยเสียอาศัยไล่สด บอกว่ามังได้ก็ว่าแต่เลี้ยงฝนบอกว่าผู้ใดก็ว่าแต่เลี้ยงน้ำเลี้ยงฝน ความเขาอุดร ขอบคุณจ้า ที่แวะเข้ามารับชม และให้กำลังใจยาย
ไม่สักแบบประตูยัง
ไม่สักกะยาน น้ำไม่สักนะคันน้อยๆแดมไปทาง เรียกแสว่าให้ปีเนี้ยเถอะ
ไปนานแต่งานจะได้ไล่ <laughs> มันไปเพื่อเข้าสวนเข้าน้ำแล้ว
ขนาด ขนาดปลูกต้นไม้ออมพีบออมต้นพร้อมขอนแก่น พร้อมไปเบิดแล้วล่ะ ความน้อยความไหลหอนเนี่ย ถูกร่วมสุขด้วยกันเด้อเพี้ยนเพี้ยน อ้อนพร้อมขอนแก่น พร้อมไปเบิดแล้วล่ะ ความน้อยความไหลหอนเนี่ย อัน ให้กับ เอ ไอ นี่นะทำอย่างต่อเนื่องเด้อพี่น้องเพี้ยนเพี้ยน อย่าหยุด ทำต่อเนื่อง ว่าเมื่อเนี้ย เขาว่าไปลักหนอนหนาว ไปเล่นน้ำมาแล้วหนาว ก็เลยสวัสดีจ้าเพี้ยนเพี้ยนทุกคน มาแวะให้กำลังใจมาพูดคุยกันได้เด้อ นงเด้อ ว่าสิบ่ไล่เมื่อนี้ก็ได้ก็ฮอดคิดไปคิดมาก็โอ้สิคัด ขอบคุณหลายๆจ้า เปิดหน้าให้เพิ่นเห็น ยายน้องถ่ายคลิปก็สิบ่มีหน้าจะเขียเดี๋ยวนี้ ถูกร่วมสุขด้วยกันเด้อเพี้ยนเพี้ยน รอเสือก่อนจ้า ผู้ใดบ่หันถึงกาจะเป้าบนเทีย เพราะว่าไปใบก็บ่ได้ถึงเฮ็ดงานไปห้อมเพิ่งลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ย บ่มีคลิปสิลงไปถ่ายก็ลงเลย ยุงกัดก็เลยหายากันยุง
ไม่สักไปประตูยาน
ไม่สักกะยาน น้ำไม่สักนะขันน้อยๆแดมไปทาง เรียบ ไม่หาก็ดีดีเลยแล้วเนาะ เสาคันเสาคายก็ ผลที่เข้ามารับชม และให้กำลังใจยินดีต้อนรับเสมอจ้าจากเข้า เห็ดเข้ากระน้ำท่วม ไม่รู้จะทำอะไร รอเสือก่อนจ้า ผู้ใดบ่หันถึงกาจะเป้าบนเทีย เพราะว่าไปใบก็บ่ได้ถึงเฮ็ดงานไปห้อมเพิ่งลงคลิปเมื่อเช้าเนี่ย บ่มีคลิปสิลงไปถ่ายก็ลงเลย ละ สวัสดีจ้าขอบคุณ พอมื้อเนี่ย หนาวเด่นนะ พอกันเหมือนเดิมเหมือนเดิม พอกันคือเก่า เฮ็ดไปเรื่อยๆสู้ๆไปเรื่อยๆลงคลิปเยอะๆใครจะดูไม่นาน ให้กับ เอ ไอ นี่นะทำอย่างต่อเนื่องเด้อพี่น้องเพื่อนๆอย่าหยุด ทำต่อเนื่อง ปวดละตัวเนี่ยว่า เอาแค่ยี่สิบ เกิดสิฮอดอยู่หรอกคันเฮาบ่แม่นตาลายนะเวลา อยากเอาหน้าออกกองออกแกงแลเพราะว่าถ่ายรูปได้ก็บ่ใครได้ถ่าย หน้าเป็นเจ้าของ พร้อมมา เอาใจซอยเด้อเพียนเพียนทุกคน สำหรับผู้ใดอยู่ภาคที่น้ำท่วม ขอบคุณทุกหน่วยงาน ขอบคุณ เอ ไอ ที่ ซอยผักซอยด่านหลักนี่กระสังก็บ่ได้มัดดีซ้ำครอบลงบ่ได้มันเลิกเลยให้ กระสังหอยก็กลัวหอยเชอรี่จะออก ขอบคุณจ้าที่ให้กำลังใจ กำลัง ก็เวลาเก่าอยู่พี่น้องแต่ว่าเลทไปหน่อยหนึ่ง เวลาก็สิ ขอบคุณหลายๆ อันทางอื่นก็อ่านบ่ได้เด้อเขาเป็นภาษาอังกฤษ ดันครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สิขอลาลงเพียงแค่นี้เด้อขอบคุณ